ครับเดี๋ยวบันทึกภาพนิดนึงนะครับบัญชี1/1ครับยืนตรงกลางเลยนะครับ เอายืนไว้เลยยืนไว้เลยนะครับขยับไปอีกนิดนึงเตรียมตัวไว้เลยนะครับ บัญชี1/1นะครับ บัญชี1/1ด่วนเลยนะครับทุกคนนะครับเปิดหน้าด้วย นะครับยืนให้ได้ระยะนะครับ เอาบัญชี1/1ก่อนครับ1/1 1/2นะครับ1/1 1/2ด่วนเลยนะครับเอาขยับไป กำลังกร1/1 1/2ต่อกันเลยนะพร้อมกันเลยบัญชี1/1 1/2ต่อ ท่านยังไม่ได้ประกวดเรียกไปไหน อ๋อถ่ายรูป ยังไม่ได้ประกวดนะครับ